มีทรัพย์สมบัตินับไม่ถ้วน นาก็หลายทุ่ง หลายไร่ เงินก็หลายธนาคารหลายเล่มบัญชี ไม่มีลูกไม่มีบุตรอันนี้ก็ทุกข์อยู่เหมือนกัน แต่อาตมาก็ขอแนะให้ไม่ยาก เคี้ยวไม่ได้เพราะฟันไม่มี และเมื่อผัวมาจากทำการทำงานก็บอกของขุดออกกอสลา สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิ่งที่เกื้อหนุน ลูกของเรามันไม่สามารถที่จะมาเกิดด้วยหลานของเราไม่สามารถที่จะมาเกิดด้วยเพราะว่าบางทีบุญมันไม่เข้ากัน อย่าไปว่าบอกว่าเออคนไม่มีลูก เป็นบาปไม่ใช่ คือมันจังหวะมันไม่เข้ากันมันก็เลยยังไม่ได้ มันก็มีหนทางที่จะทำบุญทำกุศลอย่างอื่นๆเช่นวันนี้ก็ช่วยกันบ้าง ก็เป็นบุญเป็นกุศล ทีนี้ถ้าหากผู้เป็นลูกก็ดีท่านได้แบ่งให้แล้วทรัพย์สมบัติท่านก็พิจารณาอยู่เหมือนกัน บางทีลูกบางคนนี่ไม่เอาถ่านไม่เอาฟืนไม่เอาแก๊สไปใช่เลยไม่เอาอะไร ถ้าตามภาษาเก่าๆแก่ๆนอนตาหลับ อะไรพวกนั้น เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ ก็ทุกคนก็เป็นพ่อทุกคนก็เป็นลูก อย่างอาตมานี่ไม่มีได้เลี้ยงไม่ได้ ปล่อยให้คุณแม่หรือคุณ ผู้ที่ ให้ตั้งท้องครองครรภ์มา ได้รับความลำบากท่านก็บอกว่าไม่ค่อยจะมีบุญ เคยได้ยินได้ฟังดาราบ้างอะไรบ้าง ความเป็นจริงมันก็มันก็มีอยู่ ถึงแม้ว่าจะทำให้ดีที่สุดบางทีมันก็เข้ากันไม่ได้ มันก็เลย เป็นกรรมเป็นเวรมาตาปิตุ พ่อแม่คือผู้ให้เกิด ท่านได้ทำหน้าที่ให้พวกเราทั้งหลายได้แล้วผู้ที่เราให้เขาเกิดมาเราเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่ก็ต้องทำต่อไปกับลูกๆหลานๆทั้งหลาย ก็ดูเหมือนว่าจะไปหากันได้ด้วยดี
ถ้าหากว่าได้
ระหว่างร้อยเอ็ดเสลภูมิ ระหว่างเมืองเดชอำเภอเดชอุดมอุบลก็ไปไปมามาปีใหม่ก็ต้องไป สงกรานต์ก็ต้องมา
ทนายสัมปยุตตาธัมมัง
ไปไปมามาอยู่อย่าง
ยเวทนายสัมปยุตตาธัมมัง สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมัง วิปากนวิปากธรรมธัมมาอุปาทินนุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินนุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินนานุปาทานิยาธัมมาสังกิเรตสังกิเรติกาธัมมาสังกิเรตสังกิเรติกาธัมมาสังกิเรต สังกิเรติกาธัมมาสวิตากสวิ
ท่านที่สองนะคะขอเรียนเชิญคุณวิทยาเทียมสุวรรณอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาล เจ้าภาพนะคะกลับมาในศาลาก่อนนะคะเชิงบาทจะถวายหลังจากอ่านประวัติเสร็จสิ้นนะคะ ตามด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ร่วมวางดอกไม้จันทร์เพื่อเป็นการแสดงการไว้อาลัยต่อการจากไปให้กับคุณยายอารีแสงคำผิดพลาดประการใดทางทีมงานนิติกรวงทองขอกราบขออภัยมาณที่นี้และจะนำคำติชมต่างๆของท่านไปพิจารณาปรับปรุงในโอกาสต่อๆไป และหลังจากที่ทุกท่านวางดอกไม้จันทร์เสร็จสิ้นแล้วนะคะก็ขอเรียนเชิญไปร่วมรับประทานอาหารเลี้ยงได้ที่ไปณที่นี้ขอขอบคุณนะคะสำหรับ คุณพ่อนิยมถิ่นขามนะคะประธานสภาคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอขอบคุณนะคะในส่วนของแขกผู้มีเกียรตินะคะไม่ว่าจะเป็นพันตำรวจโทสุวัฒน์อนุวรรณคุณพิชวีนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเวตวัน คุณสมคิดนะคะ รองนายกนะคะเทศบาลเมืองเดชอุดมคุณวิทยาเทียมสุวรรณอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเดชอุดมปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมขอขอบคุณคุณสุชาติคงคิดนะคะตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเดชอุดมขอขอบคุณคุณตุ้มการให้ผู้ใหญ่บ้านวัดสมบูรณ์อำเภอม่วงสามสิบขอขอบคุณคุณถาวรแสงคำข้าราชการบำนาญขอขอบคุณคุณสมชัยอนุวันผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอุบลราชธานีขอขอบคุณคุณรังสิตจันทคำตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเดชอุดมขอขอบคุณคุณอ่อนศรีโสพีนะคะตำแหน่งสมาชิกเทศบาลเมืองเดชอุดมขอขอบคุณคุณอนันต์คามาดีตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเดชอุดมขอขอบคุณคุณพ่อสมัยเจริญวิทย์ตำแหน่งสมาชิ เทศบาลเมืองเดชอุดมและขอขอบคุณคุณโอวาทบุญโชติอดีตสสอุบลราชธานีเขตอำเภอเดชอุดมนะคะและขอขอบคุณในส่วนของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้หลังจากทุกท่านนะคะวางดอกไม้จันทร์เสร็จสิ้นแล้วนะคะบริเวณทางลงด้านซ้ายและขวาจะมีของชำร่วยนะคะซึ่งเป็นแก้วน้ำสแตนเลสนะคะซึ่งทางเจ้าภาพนะคะมีมาขอบคุณให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะขอเชิญทุกท่านหยิบจับกลับบ้านได้นะคะเป็นของที่ระลึกติดไม้ติดมือนำไปใช้สอยประโยชน์ได้นะคะและโอกาสในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะและขอขอบคุณในส่วนของเขตพื้นที่วัดเวตวันวิทยารามแห่งนี้นะคะที่ให้ลูกหลานเข้ามาดูแลและจัดงานให้ในวันนี้รวมทั้งขอขอบคุณในส่วนของคณะเจ้าภาพทุกท่านที่เปิดโอกาสและไว้วางใจให้ทีมงานวุฒิกรวงทองเข้ามาช่วยดูแลและจัดงานให้ท่านในวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการบริการใดๆของทางร้านนะคะเราบริการให้ฟรีโดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะขอฝากไว้อีกครั้งสำหรับรูปแบบการบริการนะคะดูแลดุจญาติมิตรทุกชีวิตเราใส่ใจในส่วนคณะเจ้าภาพทุกท่านและแขกผู้เกียรติทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
เทศบาลด้วยนะคะ อย่างไรก็ตาม